เดินวนนอน้อข <He> ้าวจงเชให้นดนอนอีกันหนงท่้นาพ่นกระเาหอ่ั่ถ้าคิดจบแล้วต้งสิไปอันให้ท่านมอเพื่อนเอาเลือดมาทีมงานมาก่อนขี้ขาเลลู อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากมากครับพี่น้อด้วยสบายดีเด้อเปิดภาพขึ้นกระหอดจอดถึงเป็นทีเรียบร้อยแล้วบันไดทอดของหมอได้เป็นได้คนน้อยบบได้ให่นวะทาง Ạ, cáp lột, cáp lột cáp lột cáp, cáp phải đây, ở này đấy, cáp về thằng đấy nào, đây đây cáp lột này, nem này đấy, sao từ gì lằng khâu này đó, rồi, thôi, vui, phải vui, thai, là mất,

บ่มาบ่มาเอ่อใ่ไนี่ฮ่าย่่ีด้เรื่องะป็นเชียนได้ติไป เป็นละมวนอยู่กับถอยรถเห็นมัมันรถลายแห้งเ Oh, yeah. thôi được rồi, nè thả xuống bớt, mở hết hết ra, nhau này là Nếu chỉ quăng, này, nhau xuống đó

นี่ <welche ăn? S 2> ้องเรียกบ่สิบพันใช่ไหมเดี๋ยวใจปล้องปลา nhìn nó rồi không nhá ăn phải <laughs> có phần chạy chốt chạy cho vô rồi này mẹ leo leo khóa Đi. cái gì họ đây lại จอยยังทอดใส่แล้วก็บอกใส่เนาะงานตรงไปเลยไฟอ่นไฟจนตันทึบเลยไฟ Theo lý sai đó, không phải là này. Thế ạ, nhà phải. Ờ. Anh đi phải. Ờ, hòn đi lạ. Hảo lấy. Em hèn. Nhưng hảo lấy, ra nè.

เอาทีมงานมาก่อนขี่ข่าเลยลูกพี่น้องไปถ่ายด้นนอกท่านทน่มาพัฒนาพิอ๋อคนหน่อยเลยคนหน่อยัลยนหน่อยเัยอยากเป็นเนี้ออนย ก็ตออ้นุ่นลุกเกยลเียปามยอเยเียนุ่มมาแล้วบอกวิธีพนุ่มเด้อจะเอากระดานเป็นยูเป็นยูบอกเคยพูกงอเป็นอะไรอมปีนบ่ได้ไ้เป็นได้ป่ตัวงตั้งนั่งเนาะ khiết <laughs> luôn <laughs> <laughs> à bây giờ bao đó để nang là thảo, thảo

ต๊กินข้าวีน้ามั้หรอว่มันนน้องโต๊ะกินลเคลื่อนอยาก่าเคข้าประมาณิมงและเห็ดจางได้บ้างไหนอนเลยนอนเลยนอนเลย้ยนเลยุงนมาแม่เลลุงเพิ่นมาจืเลยได้เห็นระบาดในน้องน้อง ะอุะอ้มลูกถ่ายได้คอย,อยนั่นก่อนเดือนหนึ่งมาเราคุยกับน้องทุกเพิ่งตะกี้เรียบร้อยแล้วน้องเลยตุ๊กพ่อจ้อยไปทางไหนใช่ไหมพ่อจ้อยเลยเด็กนะไปครับตามหาพ่อจ้อยนะไปครับแม่เพิ่นบอกอ

bên lý, à. cháu bảo, á, thôi đi hà nội anh ạ. anh xem lại đi đã cháu xỉa à, chỉ đi à, không, phải cháu xìa, chỉ phải hà nội, ừ. cháu lấy mà... à, à, cái này. á, cậu phải chỉ thô hà phên, cậu phải dùng thô. không được, không được, à, thay chỉ này, thôi, đấy, phần Màu tròn sọt nè ừ. Màu đẹp thôi, trong nồng tè à Yô không nồng tè thì bà đi thế ตั้นชื่อเดาบ่นี่ยจัดตั้นชื่อเดาบ่ตนอกเอาปุ้ยิ่งป้ยิ่งผู้ชายมาบอกไปชื่อคนเอฟซีบอกว่าน้องลำไยลูกเทาไส้คนบอกว่าพ่อเด้ว่าคอยกำลังแตรมคอยกำลังแตรียมคือด้บอกว่าให้เอฟซีคอมเมนต์มาแต่ว่าน้องลำไยเนี่ยสิดูไพ่รอน้องน้องแตเว่

cái ừ. này non đấy chơi, hả? đi làm nhìn nhỉ, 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 có nhỉ, nhỉ, không nhỉ, <laughs> nhỉ, <laughs> <Nói là. cười> <laughs> กินข okay. um, ้าากินน้ำนะกินนะอเป็นไงอันเราไปกินบนนได้จะท้องเลือนส่องทงคือว่าเนี่ไองทองนเ่้ามหมล่าด้วย่ะเป็นมาร้านเดี๋ยวให้ทีทอที่ตชั่ภูเปินชิมาบริจาคได้ทวงหนึ่งเพราะว่าเ่อเพ็นบอกว่าไ่ได้ต่งโตมาเล่เนนี่ยมูด้มีแต่ว่าเพื่นจีนเต่าตอเศ้าในเด้อ้วาะเออขอิโทเบ้างนะนี่ พี่โตใช่ท่านมองท่านพราะว่าท่านเห็นเพิ่นโตเพิ่นเนี่ยโตเพิ่นเนัดมาขอคอยเพิ่นบ่าวเดี๋ยวบ่เพิ่นบ่าวแก้วบ่เพิ่นเพิ่นขามาถ้านนื้อหรือเปล่าเออมาห่อแล้วโอ้โหไปคุยใช่เฮามาแล้วไปจ่ายเงินเพิ่นมาเลยแล้วเสนะเพิ่นมาถามเดี๋ยวบ่เออมีแต่ว่าถามเพิ่นมาก่ะเออจังนอกมีแต่เห็นบอวัดไปบังคับบังแค่บังคอยโทรบังกันสั่งไปจ่ายเงินเพิ่นเลยบ่ โดียเนี่ยเราจะไปจ่ายเงินเนี่ยเพื่อนนองบอกว่าอ่าอ่าอ่าจ่ายเงินเพื่อนนะจ๊าดจ่ายเงินโดยจะเบิ่งกล้องอยู่นี่นะเนาะมีอย่างก็แป๊บนี้นะจะว่าหอดเวลาเพื่อนสัย่างมาใส่เงื่อนเองเพื่อนตามคิวน้องทุกยนหลัดคิวบ่ได้คัดแขนหมดเลยเนี่ยเป็นแล้วลงทุอย่างให้ทุกคนเป็นข้อเล็กน้อย เป็นไรเห็นดีบ่น้องลำไยนี่นะน้องแต้ฮะยอกเอฟซีเป็นเหมือนน้องลำไยแล้วแต่ทาเจ้าแล้วยันว่ากินบ่วมันนอง่เดียไปขางเจ้าก่อนฮ

กห่คุณนอยก็้องหนเเดี๋ยวตนายคอยเป็นผูกพามาเนาะอ่าคอยยังถึเมื่อส่งของปู่เหนยหาเพิ่นอย่านึงบ่ได้ใกล้บอกให้นอนน้ำนมตุกคืนหนึ่งกับบนนอนอกใจเลยอกใจล้บ นอนจะคืนเท่าไรขึ้นก็ได้บ้านในลูกมาฮอตแล้วเนาะควางเข็มเต็มขึ้นอืมเอาโอเคร้อถ่าเพิ่นชัยเลือดเด้อก็จะได้อันนั้นละก็จะได้ออกไปข้างนอกแล้วเพรา็เป็นหน้า,นนาที่ของท่านหมอเพิ่นทำงานก่อนบ้านนะพอ,อเวลาเพิ่นมาเองก็สื่อสารเรียบร้อยแนละ้วโอเคเด้ดดอฮะพี่น้องเอก็มีแต่ว่ารอเวลาเพิ่น สีมาเข้าให้เองบ้านเนี่ยพเข้าเข้าไปทายก็บรได้ดิเพราะมันทำงานของเพื่อนฮะสบายดีบ่เพื่อนนั้นว่าเพื่อนเลือดหมดเวลาเพื่อนสีมาใส่ให้เองสิดอกนแม่นเพิ่นเล่าแล้วเพราะว่าเราแรนครบแล้วดิถ้าแต่อันเพื่อนมาหอยใสช้เราเข้าเข่าไปทายเพื่อนเบิ้งทำนั้นล่ะ ว่าตอนนี้เพิ่งกำลังเห็ดเวียกอยู่เนาะถึงช่วงเวลาเพิ่งเห็ดเวียกเขาก็บังได้ถ่ายคลิปอยู่วันนต้องเอ็กซ์ทีต้องเข้าใจเนาะพี่น้องเขาเข้าถ่ายก็ได้มันบูคืออยู่คลินิกนะนั่นได้เวียดได้เนาะคลินิกเนี่ยมันเป็นช่วงตัวฮาถ่ายได้ยี่สิบสี่วโมงก็แค่ว่าเขามีเวลาถ่ายเท่านั้นเพิ่นให้เบิ้งเบิ้ดไอ้เกาะไอ้โกนู่นนั่นนี่อยู่คลินิกเนี่ยโดนเนาะง่าย กอจอยไนะชื่อหอแท้นะชื่อบอกก็จอยได้มนน <c oughs> แม่ก็จอยได้ลูกก็ได้ไอันนี้ยก็จอยนั่นก็จอยว่า <c oughs> อยากกินยังก็อดเราว่ามีเงินอยู่ชิบพันกี่ตอนนี้นน <c oughs> พี่น้องเลยกอจอยนะมีเล่นนี่ได้พี่น้องเราพางงออังเงราแบบเขาคือชุมเจ้าไปเฮ็ดเบียเฮ็ดงานแต่ละเทือนี่จ้ะ ไปหานั่นนี่กรับมาได้กับพ่อได้ชื่อเสาชื่อน้ำชื่อกินมุนไปวันวัน,วนบ่เออแบบโบนิมีเงินเก็บเลยเนาะอ,อืมเป็นเป็นยังไงบ่ใช่ดูลูกสองคนผู้น้อย,อยอยู่ใช้แต่กูมาเพียงคอยมีแ<ม>นวสิเล่าเจ้าเล่าเนี่ยนะเล่ถาถามมันผู้ย่ายมันลุกทั้งนั้นอย่างบี้วัน,น,ใ,น,น,ใ,น,นใช้นี่เดี๋ยวนี้งบนะเฮาไปหาใช้ใช้นี่ยังไงเรื่องได้หน่เอย เอาหมจากน้ำเ็กๆะพ่นว่าพ่นอแม่ยู่งแล้วจะพ่นว่าพ่นน้องตุ๊กเป็นหนี่ฮนะข่าหงหมออยู่พ่นเด้ห้อออกไปขออยู่พ่นข่าจมขยาอยู่พุ่นนะะจังว่าเนี่ยนต่เราอยากด้วยจกี่เอเนาะ เฮาเฮาแต่ว่าเฮาเคลีย huh. ร์ต like ัว uh, น yeah, okay. okay. oh, okay. ี <c oughs> <c oughs> ้ได้บ่บ่ได้เคลียร์ตัวเอาตัวที่เฮาพามาอยู่นี่ได้แม่นๆนะเฮาเข้าใจอยู่แต่ว่าเล่าให้ฟังกี่ซื้อก่เว้าเล่าเดี๋ยวจังเออเดี๋ยวจังค่อยว่ากันนเอาโอเคค่อยสิจบคลิปก่อนเด้อบ่ใกล้สิพอจบแล้วบ่บ่เดพี่น้องคลิปก็สิได้จบคลิปนี้มีแต่ว่ารออันนั้นก่อนบดนี้รอแบบว่า เรื่องราวมันขี้คลายเข่าเลือดเข่ายางแล้วฮะจิตรายงานเอฟซีอีกเทือนึงเนาะว่าตอนนี้ยังบุทันหอดเวลาของเพื่อนมาใช่เพราะว่าลายคน้นมันหลายคิ้วพี่น้องเอ้เนาะก็บอกว่ากันอันนี้ก็ได้เอาก็สิไปเล่งเพื่อนลายกับโบได้เฮาโบได้มีเงินอันที่ว่ารัดคิ้วรัดยางเพื่อนก็ออกไปตามคิ้วเพื่อนแหละเนาะคนธรรมดาไปกับตามคิ้วบัดอา้าวโอเคบ้านพี่น้องคลิปนี้กระสิขอจบเพียงเท่าน,นี้สักก่อนเดอ้อ